การเขียนย่อความ การเขียนย่อความเป็นการสรุปความหรือสาระสำคัญของข้อความยาวๆให้สั้นลง โดยเก็บเอาแต่ใจความสำคัญของเรื่องมาเรียบเรียงใหม่ให้ครบถ้วน เป็นข้อความที่กระชับรัดกุมด้วยสำนวนโวหารของผู้ย่อเอง โดยไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องราวให้ผิดไปจากเดิม การย่อความเปรียบเหมือนการย่อภาพถ่ายให้เล็กลงนั่นเอง ถึงแม้ว่าขนาดภาพจะเล็กลงเพียงใดก็ตาม รูปร่าง ลักษณะ หน้าตา ท่าทาง ก็คงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เพียงแต่มีขนาดเล็กลงตามสัดส่วนของภาพเท่านั้น รูปแบบการย่อความประเภทต่างๆ การย่อความทุกประเภทมีรูปแบบการเขียนคำขึ้นต้น เพื่อให้ผู้อ่านทราบที่มาของเรื่อง จะได้สามารถติดตามหาอ่านได้ รูปแบบการเขียนคำขึ้นต้นของย่อความมีดังนี้ หนึ่ง เรื่องที่จะย่อเป็นความเรียงร้อยแก้ว เช่น นิทาน ตำนาน บทความ สารคดี ต้องบอกประเภทของความเรียงร้อยแก้ว ชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง จากหนังสือใด หน้าใด ดังนี้ ย่อนิทานเรื่อง ของ จาก หน้า ความว่า ตัวอย่าง ย่อนิทานเรื่องโบยร้อยของสุชีโวภิกขุ จากหนังสือทักษะสัมพันธ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ความว่า
สอง เรื่องที่จะย่อเป็นบทร้อยกรอง เช่น โคลง กาพย์ กลอน ฉันท์ และร่าย ต้องบอกชื่อเรื่อง ผู้แต่ง ที่มาของคำประพันธ์นั้น ว่ามาจากหนังสือใด หน้าใด ดังนี้ ย่อบทร้อยกรองเรื่อง ของ จาก หน้า ความว่า ตัวอย่าง ย่อบทร้อยกรอง เรื่อง ไหมแท้ที่แม่ทอ ของไพวรินทร์ขาวงาม จากหนังสือกวีนิพนธ์ม้าก้านกล้วย หน้า ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า ความว่า สาม เรื่องที่ย่อ เป็นประกาศ แจ้งความ แถลงการณ์ ระเบียบ คำสั่ง ให้บอกชื่อประเภท เรื่องอะไร ของใคร ให้แก่ใคร เมื่อไร ดังนี้ ย่อ ของ เรื่อง ลงวันที่ ความว่า ตัวอย่าง ย่อประกาศของเทศบาลเมืองนครราชสีมา เรื่องรับสมัครพนักงานคอมพิวเตอร์ ลงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ความว่า
สี่ เรื่องที่ย่อเป็นพระบรมราโชวาท พระราชดำรัส โอวาท ปาฐกถา สุนทรพจน์ คำปราศรัย และคำกล่าวอื่นๆ ให้บอกคำกล่าวนั้นเป็นของใคร แสดงแก่ใคร เรื่องอะไร ในโอกาสใด แสดงณสถานที่ใด เมื่อไร ดังนี้ ย่อ ของ กล่าวแก่ เรื่อง เนื่องในโอกาส ณ เมื่อ ความว่า ตัวอย่าง ย่อพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กล่าวแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้า เรื่อง ขอบใจคณะบุคคลและประชาชนชาวไทย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต เมื่อวันอังคารที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ความว่า ห้า เรื่องที่จะย่อเป็นจดหมาย ให้บอกว่าเป็นจดหมายของใคร ถึงใคร เรื่องอะไร ลงวันที่เท่าใด ดังนี้ ย่อจดหมายของ ถึง เรื่อง ลงวันที่ ความว่า ตัวอย่าง ย่อจดหมายของนายประสงค์สุขสบาย ถึงนายประยงสุขสบาย เรื่องการเตรียมตัวรับพระราชทานปริญญาบัตร ลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ความว่า หก เรื่องที่จะย่อเป็นหนังสือราชการ ให้บอกว่าเป็นหนังสือที่เท่าไร ลงวันที่เท่าไร ของใคร ตำแหน่งอะไร ถึงใคร เรื่องอะไร ดังนี้ ย่อหนังสือราชการที่ ลงวันที่ ของ ตำแหน่ง ถึง เรื่อง ความว่า ตัวอย่าง ย่อหนังสือราชการที่ สธ ศูนย์สี่ศูนย์หกแปดจุดหนึ่งสองสามทับสองสาม ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของนายประสบบุญทวี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนไทยศึกษา ถึงผู้ปกครองนักเรียน เรื่อง แจ้งหยุดเรียนกรณีพิเศษ ความว่า ประโยชน์ของการย่อความ หนึ่ง การศึกษาวิชาต่างๆ หากสามารถจับใจความสำคัญจากคำอธิบายของครูได้ ก็จะทำให้เข้าใจเนื้อหา และสอบได้คะแนนดี สอง การประชุมต่างๆ เลขานุการจะจับใจความ หรือย่อความให้ได้ เพื่อนำมาเขียนเป็นรายงานสั้นๆ เสนอต่อสมาชิกในกลุ่ม สาม ในการสอบ คำถามแต่ละข้อของข้อสอบ ล้วนแต่ย่อเรื่องบางส่วนของหนังสือมาถาม ส่วนนักเรียนก็ตอบโดยวิธีย่อความรู้ทั้งหมดเป็นคำตอบสั้นๆ สี่ นักหนังสือพิมพ์ต้องใช้การย่อความในการเขียนข่าว การสัมภาษณ์บุคคลต่างๆ และการพาดหัวข่าว ห้า ครูอาจารย์ต้องค้นคว้าหาความรู้มาสอนศิษย์ จะต้องรู้จักเก็บความรู้และสาระสำคัญจากหนังสือต่างๆมาเรียบเรียงใช้ หก การย่อความมีประโยชน์ด้านการประหยัดเวลาและแรงงานของสมอง ทั้งช่วยให้จำได้ง่ายและแม่นยำด้วย หลักการย่อความ หนึ่ง การย่อความที่เป็นทางการ ประกอบด้วยสองย่อหน้าคือ ย่อหน้าแรกจะเป็นส่วนนำหรือส่วนขึ้นต้น ย่อหน้าที่สองจะเป็นส่วนเนื้อหา ซึ่งจะเขียนติดต่อเป็นย่อหน้าเดียวกันไม่ต้องย่อหน้าตามเดิม สอง ความยาวของย่อหน้านั้นจะกำหนดแน่นอนลงไปตายตัวไม่ได้ ว่าต้องเหลือกี่ส่วนของเนื้อเรื่อง ขึ้นอยู่กับเรื่องที่ย่อว่ามีใจความสำคัญมากน้อยเพียงใด สาม ผู้ย่อต้องอ่านเรื่องที่จะย่อนั้นให้ละเอียดถี่ถ้วน แล้วจับใจความสำคัญหรือประเด็นสำคัญของข้อความนั้นๆทีละย่อหน้า โดยหาประโยคสำคัญของแต่ละย่อหน้า แล้วบันทึกไว้อย่างย่อๆทีละย่อหน้า สี่ เมื่อได้ประโยคใจความสำคัญ หรือประเด็นสำคัญของแต่ละย่อหน้าแล้ว ให้นำข้อความแต่ละย่อหน้านั้นมาเรียบเรียงด้วยภาษาของผู้ย่อเอง ข้อความที่ได้อาจไม่กระทัดรัด สามารถตัดคำแต่งคำรวมคำ เพื่อให้ข้อความสละสลวยขึ้น ให้มีเนื้อความต่อเนื่องสัมพันธ์กัน ห้า พลความ ได้แก่ข้อความที่เป็นส่วนขยาย เพื่อให้ได้ความแจ่มชัดยิ่งขึ้น ซึ่งอาจเป็นการอธิบายให้ละเอียด การยกตัวอย่างประกอบ การเปรียบเทียบ หรือการให้เหตุผล ข้อมูล สถิติ หลักฐานให้ตัดออก หก ไม่ใช้เครื่องหมายอัญประกาศ และไม่ย่อคำโดยใช้อักษรย่อหรือคำย่อ เพราะอาจทำให้เกิดความสับสนได้ เจ็ด คำราชาศัพท์ที่มีอยู่ในเรื่องให้คงไว้อย่างเดิม ส่วนคำศัพท์หรือคำศัพท์เฉพาะทางวิชาการ ควรเปลี่ยนเป็นคำสามัญที่คนทั่วไปเข้าใจ เช่น ท้าวโกสีเปลี่ยนเป็นพระอินทร์ แปด หาถ้อยคำใหม่มาแทนกลุ่มคำบางคำ เพื่อให้ได้ความหมายเหมือนเดิมแต่ลดคำลง เช่น พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ใช้คำว่าพระรัตนตรัย เก้า การย่อคำประพันธ์ที่เป็นบทร้อยกรอง ต้องถอดคำประพันธ์ให้เป็นบทร้อยแก้ว แล้วนำข้อความที่ถอดเป็นร้อยแก้วนั้นมาย่ออีกครั้งหนึ่ง สิบ ข้อความที่ย่อแล้วให้ใช้สรรพนามบุรุษที่สาม ไม่ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งและบุรุษที่สอง ถ้าจำเป็นต้องเอ่ยถึงผู้เกี่ยวข้องให้ใช้ชื่อโดยตรง ตัวอย่างการจับใจความสำคัญ คนไทยนั้นถือว่าบ้านเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิตตั้งแต่เกิดไปจนตาย เพราะคนไทยโบราณนั้นใช้บ้านเป็นที่เกิด การคลอดลูกจะกระทำกันที่บ้าน โดยมีหมอพื้นบ้านที่เรียกว่าหมอตำแยเป็นผู้ทำคลอด ไม่ได้ใช้โรงพยาบาลหรือสถานผดุงครรภ์อย่างในปัจจุบันนี้ และที่สุดของชีวิตเมื่อมีการตายเกิดขึ้น คนไทยก็จะเก็บศพของผู้ตายที่เป็นสมาชิกของบ้านไว้ในบ้าน ก่อนที่จะทำพิธีศพเพื่อทำบุญสวด และเป็นการใกล้ชิดกับผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย ดังนั้น บ้านจึงเป็นสถานที่ที่คนไทยใช้ชีวิตอยู่เกือบตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนตาย คนไทยนั้นถือว่าบ้านเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิต ดังนั้นบ้านจึงเป็นที่ที่คนไทยใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่เกิดจนตาย ตัวอย่างการย่อความ นานมาแล้วมีพราหมณ์คนหนึ่งปรารภจะบูชายัญ จึงไปซื้อแพะมาตัวหนึ่ง แบกขึ้นบ่าแล้วเดินกลับไปบ้าน หนทางตั้งแต่ตลาดไปจนถึงบ้านของพราหมณ์นั้นค่อนข้างไกล ทั้งเป็นทางเปลี่ยว คดเคี้ยว ต้องผ่านป่าไม้ย่อมๆหลายแห่ง ขณะที่พราหมณ์กำลังแบกแพะไปนั้น นักเลงสามคนซึ่งยืนอยู่ที่ถนนแลเห็นเข้า นักเลงเหล่านั้นอดอยากซูบผอมมาหลายวัน จึงปรึกษากันว่า แพะตัวนี้มีเนื้อมากทีเดียว ถ้าได้มาด้วยอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว พวกเราจะระงับความหิวได้โดยไม่ต้องสงสัย นักเลงเหล่านั้นมองเห็นอุบายอย่างหนึ่ง ก็กระซิบบอกกันและกัน แล้วแยกกันไปสู่ที่ต่างๆ เพื่อดำเนินการตามอุบายของตน พราหมณ์นั้นเดินไปก็พบนักเลงคนหนึ่งสวนทางมาและกล่าวว่า พราหมณ์ทำอะไรอย่างนั้นเล่า ท่านแบกสุนัขสกปรกนั้นไปทำไม พราหมณ์หาได้ใส่ใจคำพูดของนักเลงนั้นไม่ คงเดินต่อไปข้างหน้าตามปกติ เมื่อพราหมณ์ไปได้สักหน่อย นักเลงคนที่สองก็เดินสวนทางมาแล้วร้องขึ้นว่า อัศจรรย์อะไรอย่างนี้พราหมณ์ ท่านทำการที่น่าติอย่างร้ายแรงนี้ได้อย่างไร สุนัขนี้มีประโยชน์อะไรสำหรับท่านหรือ พราหมณ์ได้ฟังดังนั้น รู้สึกสงสัยอย่างคลันคลัน แต่ก็ยังเดินต่อไปข้างหน้า และพบนักเลงคนที่สามสวนทางมาอีก เหมือนคนก่อนๆ พอแลเห็นพราหมณ์นักเลงคนนั้นก็ร้องขึ้นว่า พราหมณ์ ท่านนำสายยัดโยปวีต และสุนัขไปอย่างไรกัน ท่านเป็นนายพราน มิใช่พราหมณ์เสียแล้วหรือ จึงออกล่าเนื้อด้วยสุนัขนี้ พราหมณ์ไม่รู้เท่า ก็แน่ใจว่าสัตว์นี้บูชายัญไม่ได้แล้วคงเป็นสุนัขแน่ๆ เพราะคนทั้งหมดจะเห็นผิดไปได้อย่างไร คิดแล้วก็ทิ้งแพะนั้นเสีย แล้วอาบน้ำกลับไปบ้าน นักเลงเหล่านั้นก็นำแพะไปฆ่ากินกันอย่างร่าเริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้เชื่ออย่างงมงาย ไม่พิจารณาเหตุผลด้วยปัญญาเสียก่อน ย่อมหมุนไปตามลมปากได้โดยง่าย หมุนไปตามลมปาก หนังสือนิทานสุภาษิตของสุชีโบภิกขุ ย่อนิทานเรื่องหมุนไปตามลมปากของสุชีโวภิกขุจากหนังสือนิทานสุภาษิตหน้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ความว่าพราหมณ์ผู้หนึ่งไปซื้อแพะที่ตลาดเพื่อนำมาบูชายัญ ระยะทางจากตลาดกับบ้านค่อนข้างคดเคี้ยวและไกล ระหว่างเดินทางนักเลงผู้หิวโซสามคนมองเห็นเข้าจึงคิดอุบายที่จะได้แพะมาฆ่ากินเป็นอาหาร เมื่อพราหมณ์เดินทางมาได้ไม่ไกลก็เจอนักเลงคนที่หนึ่งเดินสวนมาโดยนักเลงนั้นทักว่าสิ่งที่พราหมณ์แบกมาเป็นสุนัขไม่ใช่แพะตอนแรกพราหมณ์ผู้นั้นหาเชื่อไม่แต่เมื่อเดินต่อมาเจอนักเลงคนที่สอง ก็ทักเช่นเดียวกันอีกพราหมณ์ชักไม่แน่ใจว่าตนเองแบกแพะมาหรือไม่ เมื่อเดินต่อไปและเจอนักเลงคนที่สามทักเช่นเดียวกันอีกเขาแน่ใจว่าสิ่งที่ตนแบกมาเป็นสุนัขจึงทิ้งแพะนั้นเสียและเดินกลับบ้านทันทีนักเลงทั้งสามจึงนำแพะไปฆ่ากินอย่างสำราญนิทานเรื่องนี้สอนว่าผู้ไม่พิจารณาเหตุผลด้วยปัญญาเสียก่อนย่อมถูกหลอกได้โดยง่าย